กล้วย เอ้ย165แล้ว มาว่ะ มาว่ะ คูณอย่างเยอะครับ คูณอย่างเยอะ คูณ 33 5,464 บาทครับผม เอาแล้วครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับ นี่นะฮะ วันนี้เสี่ยจะมาเล่นสวีทโบนันซ่าเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเล่นช่วงเวลาที่เคยเล่นทุกๆ ครั้งนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ มีโอกาสบวกเยอะที่สุดนะครับผมแต่ไม่ได้100%นะแค่โอกาสบวกเยอะที่สุดเพราะว่าช่วงเวลานี้คนจะเล่นน้อยและโบนัสจะมาแตกเยอะที่สุดนะครับผม เสี่ยการันตีไว้แล้วนะฮะว่าเล่น10 ครั้งเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ประมาณ 7-8 ไม้เลยทีเดียวนะครับผม และวันนี้นะครับผมเสี่ยจะมาเล่นปั่นเอามันตามล่าเงิน 10,000 บาทนะครับผม10,000 บาทนะฮะโดยมีงบเพียง 4,000 บาทจากกำไรของทั้งตอนก่อนที่ผ่านมานะครับผมใช้กำไรของครั้งก่อนที่ผ่านมามาตามล่าเงิน 10,000 กันนะครับผมเพราะตอนนี้ก็เก็บสะสมได้ 4,000 บาทนะจากคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้มารวมกันเป็น 4,000 บาทนะครับผม มาตามล่าเงิน 10,000 กันเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วันนี้เสี่ยจะ ปั่นจนได้ 10,000 หรือเปล่าครับผมด้วยงบเพียง 4,000 บาทมาครับผม นี่ครับ 4,000 บาทครับไม่ต้องรอช้าครับผม 4,000 บาทจัดไปเลยครับผมรวมการซื้อ free spin ฮะตามล่าเงิน 10,000 กันโอ้ยเปิดด้วยกล้วยสวยงามดีครับ สวยงามอยู่ครับสวยงามอยู่คุณผู้ชม มาครับ free spin 10 ครั้งครับผม 4,000 บาท องุ่นมาดูกันว่าเราจะได้ เงินถึง 10,000 หรือเปล่าครับผมเพราะวันนี้เราทำคอนเทนต์ตามล่าเงิน 10,000 นะครับผมด้วยเทคนิคของเสี่ยเองนะครับผม มาครับโอ้โหเมื่อกี้แตกเยอะนะแต่ว่ามันบวกมาแค่658 บาทครับผม โอเคอุ้ย มึงว่าลูกกวาดชมพูจะออกไง แห้งเอ้ยมึงว่าวเยอะไปแล้วมึงว่าวเยอะไปแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยแตงโมมา ลูกกวาดชมพูนี่ออกแล้วครับผม สวยคูณ10ฮะโอ้โหหวยเฉยเลยถ้าจะเล่นหวยซะแล้วนะ คูณ136คูณ31ครับผม 4,216 บาทครับผมบวกทีเดียวก็เท่าทุนเลยครับผมแถมได้กำไรมา874 บาทเลยนะ โอ้โหอ้าวแห้งเลยบวกทีเดียวแห้งเลยเหรอคุณพระเดี๋ยวก่อนสิ บวกทีเดียวแห้งเลยคุณผู้ชม 4,874 บาทครับผมไม่เป็นไรฮะหมายแรกก็ได้กำไรไปหมายที่2จัด 4,800 เลยดีกว่านี่ครับ จัด 4,800 ไปเลยครับผมของจริงอยู่แล้วนะฮะมาครับผมเพื่อตามล่าเงิน 10,000 นะคุณผู้ชม มา นี่ครั้งที่2นะถ้าเกิดครั้งที่2ไม่ได้นี่ครั้งที่3เสียไม่เล่นนะเสี่ยบอกก่อนเพราะว่าครั้งที่3เนี่ยโอกาสเสียสูงมากนะครับผมซึ่งเสี่ยเล่นทีไรเสียทุกทีเลยซื้ออย่างต่ำแค่2รอบนะสำหรับเสี่ยนะครับ บวกยาวดิแต่คูณแค่6อ่ะ648 บาทครับ อุ้ยสวยครับมีคูณ15ด้วยคุณผู้ชมกล้วยออกต่อฮะ93แล้วครับ คูณ19ครับผม93คูณ19เป็น 1,778 บาทครับผม 2,570 แล้วฮะครึ่งทางแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยมาดีมาดี 10,000 ต้องมาแล้วคุณผู้ชมกล้วยครับ องุ่นต่อฮะ โอ้ยสวยคูณ อุ้ยเฮ้ย213คูณ ไม่หมอ อุ้ยได้ free spin อีก5ครั้งสวยสวยดิก็มาดิ 10,000 ต้องมาแล้วผมบอกเลยนะ คูณร้อย คูณร้อยแต่แค่กล้วยอะดิ โอ้โห 1,300 เฮ้ยคูณร้อยมาแต่มันแตะแค่กล้วย กำหมัดเลยไม่เป็นไรเฮ้ยสวยบวกเยอะ93คูณ4เสียดายมากครับคูณร้อยมาแต่มันแตะแค่กล้วย12 บาทไงเมื่อกี้ เสียดายจัดเลย ไม่เป็นไรคุณผู้ชม 4,497 บาท 4,593 นะฮะ กำลังจะเท่าทุนแล้วคุณผู้ชมครับ ไม้นี้ สวยครับแตกเยอะลูกกวาดเขียวสวยดิ กล้วยเอ้ย165แล้วมาว่ะมาว่ะคูณอย่างเยอะครับคูณอย่างเยอะ คูณ33 5,464 บาทครับผม คูณร้อยแตกแค่กล้วยไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะเราบวกมา 5,460 บาท 10,058 บาทคุณผู้ชมแต่หมูออกต่อ สวยคูณ4ยังไง96 บาท 10,154 บาทครับผม คูณร้อยมาแต่แค่กล้วยไม่เป็นไรฮะถึง 10,000 อยู่ดีครับ <laughs> คูณอย่างเสียดายคูณร้อยมาแต่แม่งแต่แค่กล้วย12 บาทเลยได้แค่พันคูณร้อยบวก110บวก10เป็นคูณ110ทำให้มันแตกแค่ 1,300 เสียดายจัดเลยคุณผู้ชมไม่งั้นนะเหยียบ 20,000 เลยเสี่ยบอกเลยเหยียบ 20,000 แน่ครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เสี่ยมาตามล่า เงิน 10,000 ครับผมปั่นเอามันนะตามล่าเงิน 10,000 แล้วก็ภารกิจ success และ complete ไปได้ด้วยดีครับผมได้มา 10,154 บาทนะครับ ละครับ เสี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเจ้าเกม Sweet Bonanza เนี่ยมีน้อยเล่นน้อยนะครับมีมากก็เล่นเท่าทุนที่ไหวพอประมาณนะอย่าจัดหนักจนเกินไปนะครับผมเสี่ยขอเตือนไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็เล่นด้วยใช้ความใจเย็นเข้าแลกนะครับผมสำหรับเกมประเภทนี้นะฮะใช้ความใจเย็นด้วยนะครับ อย่าหักโหมหรือว่าใส่หนักจนเกินไปนะครับเกินตัวนะครับ ฮะและอย่างที่บอกฮะเสี่ยมีเทคนิคของเสี่ยนะที่เสี่ยเล่นได้บ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเสี่ยเล่นช่วงเวลาที่เสี่ยบอกนะมันจะมีโอกาสบวกเยอะที่สุดนะครับผมใช้คำว่าโอกาสบวกเยอะที่สุดนะฮะแต่ไม่ได้ 100% ไงแต่โอกาสบวกเยอะที่สุดเพราะว่าคนเล่นน้อยและโบนัสมันจะแตกบ่อยนะครับผมเพราะว่าคนมันเล่นน้อยช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ หากใครอยากจะปรึกษาพูดคุยกับเสี่ยหรือว่าจะสอบถามเทคนิคหรือว่าวิธีการเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาสอบถามได้ที่ LINE แอดของเสี่ยมังกรนะครับเสี่ยแปะไว้ด้านล่างใต้คลิป YouTube นะครับผมแอดไลน์แอดของเสี่ยเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับและหากใครที่ต้องการจะสมัครเล่นเกมนี้นะฮะก็แปะลิงก์สมัครไว้ได้ด้านล่างแล้วนะครับผมไปสมัครเล่นกันได้เลยนะครับและถ้าบอกมาจากเสี่ยนะจะได้รับเครดิตฟรี50ด้วยนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ต้องใช้ความใจเย็นนะครับผมน้องๆหนูๆเนี่ยหากใครที่จะเข้าวงการนี้แล้วก็ระวังด้วยนะครับ มันเข้าง่ายและออกค่อนข้างยากนะ ดูเสี่ยดิเล่นมาหลายคลิปแล้ว <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะใครอยากจะเล่นเกมนี้สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับว่าใครอยากจะพูดคุยกับเสี่ย add ไลน์แอดของเสี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้เสี่ยขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมภารกิจ Success Complete ไปได้ด้วยดีครับผม สวัสดีครับ